นี่ก็มากเลยนะ ข้าวกิน กินได้กินได้เนี่ยค่ะ
นี่ ตอนแรกมันตามขึ้นข้างบนด้วยนะ สองสามตัว ขึ้นข้างบนนู้นเลย แล้วมันก็ลงมาอยู่ข้างล่าง หมาแปลงนู้น นู่น อยู่เต็มเลย หมาแปลงนู้น แต่ขึ้นดอยแปลงนี้ด้วย ขึ้นไปอยู่ข้างบนนู้น แล้วมันก็ลงมา ไม่มีอะไรให้กินไหม ไป เก็บขี้ยางเสร็จแล้วครับ ธรรมชาติ นู่น ครึ่งกระบะ เสมอกระบะพอดี 20 สอบได้ไหม เก็บขี้ยางกัน นี่สวนนี้เลย สุดยอดอะวันเนี้ย ขึ้นเนินโน้นเนิน เมื่อคืนฝนตกด้วย เขียว สวยมากอะ ธรรมชาติ ไปเก็บขี้ยางกันครับ เมื่อคืนอ้อนแต่จะนอนบนบ้านด้วย ขึ้นไปอยู่บันไดหลัง เดี๋ยวก็มาข้างหน้ามั่ง อ้อนจะขึ้นนอนบนบ้านด้วย เช้ามาอ้อนกินข้าวครับ นี่ คอยกินข้าวครับ คอยกินข้าว รอครู่นะ เดี๋ยวพ่อทำให้ ง่วงนอน อ้อนแต่นอนบนบ้าน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน บรรยากาศยามเช้าครับ ฝนตก เมื่อคืนฝนตกครับ สวัสดีครับ ทานข้าวก่อน เดี๋ยวไปเก็บขี้ยางกันอีก ร้านตามสั่งก็เปิดนะครับ สวัสดีครับ